นั่นสวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ ช่วงบ่ายนี้นะคะเรามาเรียนรู้ใน รายวิชากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะคะทำไมต้องเรียนวิชานี้เราจะเห็นว่าถ้าเราเปิดเรียนใช่ไหมคะเราจะได้เรียนลูกเสือเนตรนารีถูกไหมคะ นะคะซึ่งก็คาดว่าโรงเรียนเราจะเปิดในเวลาอันใกล้นี้นะคาดว่านะคะ นะก็หวังว่า <laughs> กมลละกมลฉัตรบอกว่ายกมือไหว้เลยขอให้เปิดได้ทีเถอะนะคะ นะแต่ว่าเรา ในเมื่อเราเรียน zoom ก่อนนะคะเราก็เลยต้องมารู้จักกฎกติกานะคะเรื่องที่เราจะเรียนเกี่ยวกับลูกเสือเนตรนารีนะคะซึ่งเป็นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะคะเอาละ จะให้นักเรียนนะคะมาดูนะคะในเรื่องของกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะคะว่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนั้นนะคะ เราจะ พูดถึงเรื่องอะไรบ้างนะคะมาดูในเรื่องของหลักสูตรของมันก่อนว่า พัฒนาผู้เรียนนั้นนะคะหรือว่าลูกเสือเนตรนารีของเรานะคะเราจะเรียนเรื่องอะไรนะคะ ประเภทลูกเสือของเรานะคะเป็นลูกเสือประเภทลูกเสืออะไรคะ ประเภทลูกเสืออะไรคะ ใครรู้
มัน
อ่าประเภทลูกเสือสามัญนะคะประเภทลูกเสือสามัญซึ่งประเภทลูกเสือสามัญนี้นะคะนะเราหลักสูตรของเรานั้นเขาเรียกว่าหลักสูตรลูกเสือตรีนะคะ
สามัญ
ประเภทลูกเสือเป็นประเภทลูกเสือสามัญแต่หลักสูตรการเรียนรู้ของเราเป็นหลักสูตรลูกเสือตรีนะคะชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะนักเรียนอย่าสับสนนะถ้าเขาถามว่าอ้าวเธออยู่ป สี่ แล้วเธอประเภทลูกเสือลูกเสือประเภทไหนนะคะบอกว่าลูกเสือประเภทสามัญครับลูกเสือประเภทเนตรนารีประเภทสามัญค่ะนะคะ แล้วหลักสูตรการเรียนรู้ล่ะก็บอกไปเลยว่าหลักสูตรลูกเสือตรีนะคะ เราก็จะมาดูนะคะว่า หลักสูตรนี้จะพูดถึงอะไรบ้างนะคะ เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของ อ่า การ นี่นะคะนะก็ การการ วันนี้นะคะจะเป็นหน่วยที่หนึ่งก็คือการปฐมนิเทศก่อนนะคะเราจะพูดถึงเรื่องการปฐมนิเทศนะคะปฐมนิเทศของครูหลิงคืออะไรก็คือบอกให้นักเรียนรู้ว่าหลักสูตรเนี้ยเราเรียนเรื่องอะไรบ้างหน่วยอะไรบ้างเห็นไหมคะนะคะก็คือนะอ่าเดี๋ยวครูหลิงเพิ่มขึ้นให้นะคะนักเรียนจะได้อ่า อันดับแรกนะคะเราวันนี้เป็นคาบแรกนะคะเราก็จะพูดถึงหน่วยที่หนึ่งก็คือการปฐมนิเทศนะคะพูดถึงให้นักเรียนรู้ว่านะเราการปฐมนิเทศเนี่ยนะคะปฐมนิเทศเรื่องอะไรบ้างก็คือเรื่องว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรนะคะการเตรียมตัวของเรามีอะไรเราจะต้องเราจะต้องรู้เรื่องอะไรบ้างนะคะก็คือการปฐมนิเทศแล้วก็นะคะสำหรับระเบียบแถวเนี่ยครูหลิงเอาไปไว้ด้านหลังๆเราจะต้องรู้จักใครรู้จักนะคะความรู้เกี่ยวกับขบวนการลูกเสือนะคะซึ่งขบวนการลูกเสือเนี่ยจะพูดถึงใครบ้างเราต้องรู้จักประวัติของลอร์ดเบเดนพาวเวลนะคะหรือว่า บี พี ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งลูกเสือโลกนะคะเราจะมารู้จักพระบิดาแห่งการลูกเสือไทยใครนะคะรัชกาลที่เท่าไหร่นะคะกษัตริย์ของเราเราจะมาดูวิวัฒนาการของขบวนการลูกเสือไทยและลูกเสือโลกนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมาเริ่มว่าการทำความเคารพทำยังไงการแสดงรหัสการจับมือซ้ายก็จะมีเพลงด้วยนะคะแล้วก็กติพจน์ของลูกเสือสามัญนะคะหลังจากนั้นก็จะมีกิจกรรมต่างๆให้กับนักเรียนได้ได้เรียนรู้นะคะแทรกไปพร้อมกับนะคะความรู้นะคะหลังจากนั้นก็จะมีคำปฏิญาณนะคะนักเรียนจะได้เรียนเกี่ยวกับคำปฏิญาณแล้วกฎของลูกเสือสามัญนะคะมีเรื่องอะไรบ้างครูหลิงก็จะมีกิจกรรมให้กับนักเรียนดูนะคะหลังจากนั้นมันก็จะเป็นในส่วนของครูหลิงนี่นะคะหน่วยนี้ครูหลิงเอาลงเอาขึ้นมาไว้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราต้องรู้จักก่อนว่าในเรื่องของเอ่อในเรื่องของ ค่ะเราต้องรู้จักกฎนะคะคำปฏิญาณก่อนแล้วหลังจากนั้นเราก็มาเรียนรู้เรื่องระเบียบแถวนะคะระเบียบแถวเบื้องต้นเป็นยังไงสัญญาณมือสัญญาณนกหวีดนะคะอ่ะผู้ขาแล้วทำยังไงเราถึงจะรู้ถ้า นะคะเวลาที่เรียนคาบไหนที่นะเราเรียนระเบียบแถวแล้วนะคะนักเรียนก็ต้องลุกจากที่นะคะครูหลิงจะพาหันซ้ายหันขวาผ่าน zoom นี่แหละ นะ กล้าวทำอะไรครับกล้าว ตอนนี้กล้าวทำอะไรอยู่ครับทำไมมันเป็นหมุนอยู่ติ้วติ้วเนี่ยเวียนหัวจังเลยก้าวนั่งดีๆสิคะ ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาดูในเรื่องของนะคะว่าวิการกิจกรรมกลางแจ้งนะคะนะกิจกรรมกลางแจ้งคือกิจกรรมที่จริงๆถ้าเรามาโรงเรียนเนี่ยนะคะก็จะมีฐานใช่ไหมฐานการใช้ประโยชน์จากเงื่อนเชือกนะคะซึ่งเราตอนอยู่ปปหนึ่งปสองปสามเราก็ได้ฝึกทำบ้างแล้วใช่ไหมคะนะทักษะการใช้เข็มทิศนะคะถ้าหากว่ามีการเรียนออนไลน์แล้วนะคะครูหลิงก็จะสอนเข็มทิศแบบผ่านออนไลน์ให้กับนักเรียนดูนะคะการบันเทิงนะคะการบันเทิงเราจะทำยังไงมีวิธีการขั้นตอนยังไงถ้าสมมุติว่าเราได้มาเข้าค่ายนะคะ อ่า นี่คือนะคะเรื่องแรกที่ครูหลิงจะพูดถึงนะคะก็คือให้นักเรียนฟังว่า มันมีเรื่องอะไรบ้างที่เราจะเรียนในเรื่องของกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนก็คือลูกเสือเนตรนารีนะคะนักเรียนก็รู้จักเบื้องต้นอ่ะทีนี้ค่ะ พอมาตรงนี้แล้วนะคะเรารู้ตรงนั้นแล้วทีนี้ นะคะครูหลิงก็จะพานักเรียนมาฟังนิทานนะคะมาฟังนิทาน อ่ะอยากฟังนิทานไหม อยากฟังนิทานไหม เปิดกล้องนะคะปวริษานะอิทธิพัฒน์พงศธรเอกวิทย์เอาล่ะ ครูหลิงเอ่ยชื่อหลายครั้งละไม่เช็คชื่อให้แล้วถึงแม้จะเข้ามาเรียนก็ตามแต่เถอะ นะ ต้อง อันนี้นะคะต้องเปิดกล้องนะลูก นะคะเอามาดูกันเลย ไม่มีภาพนะคะมีแต่เสียงฟังให้ดีนะ เดี๋ยวแป๊บนึงเอาใหม่นะคะครูหลิง stop share ใหม่
จับ เจ้าลูกหมูวิ่งหนีอุตลุดและส่งเสียงร้องดังลั่นทำให้ฝูงแกะ
เอาใหม่นะคะ อ่าโทษทีโทษพอดีมันซ้อนกันขึ้นมามันซ้อนกันขึ้นมานะคะ โอเค นะ จะไม่มีเสียงเอ่อจะไม่มีภาพนะคะไม่มีภาพแต่ว่ามีมีเสียงนักเรียนลองฟังนะแล้วหลังจากนั้นก็ฟังดูซิว่าเขาให้คติพจน์อะไรและจะถามนะ
นิทานอีสปเรื่อง ลูกหมูกับฝูงแกะ ลูกหมูอ้วนตัวหนึ่งแอบหลบหนีเข้าไปอยู่ในฝูงแกะ เมื่อคนเลี้ยงแกะมาพบเข้าก็วิ่งไล่กวดจับ เจ้าลูกหมูวิ่งหนีอุตลุดและส่งเสียงร้องดังลั่นทำให้ฝูงแกะ
อะไร
ขึ้นว่า โอ้ย เจ้าจะวิ่งให้วุ่นวายทำไมนะ ยืนนิ่งๆให้พวกมนุษย์จับเหมือนพวกข้าสิ ออดออดนั่นเขาจับเจ้าไปตอนขน แต่ข้าน่ะจับไปเชือดต่างหากล่ะ ใครจะยืนอยู่นิ่งๆให้จับล่ะ ลูกหมูตะโกนตอบพร้อมวิ่งหนีสุดชีวิต นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าตนเอง
อ่าเห็นไหมคะ ถามทีนี้ อ่า stop share ตัวนี้ก่อน อ่า เมื่อกี้เป็นนิทานที่สั้นมากค่ะ แต่เขาให้คติพจน์ว่ายังไงนะ
อย่าทำตามของผู้อื่น
เขาให้คติพจน์ว่าไงคะ
อย่าทำตามของผู้อื่น
อ่าอย่าตัดสินความคิดของเอ่อ ของของคนอื่นใช่ไหมด้วยความคิดของตัวเองนะคะนะทำไมทำไมหมูถึงวิ่งหนีอะลูก เพราะอะไรคะ
เพราะมันกลัว กลัวโดนจับไปเชือดตาย
อ๋อเพราะถ้ามันโดนจับมันเป็นยังไงนะ ถ้ามันโดนจับมันจะ
ตาย สวยพี่สวย
เออมันจะตาย เพราะว่า
ตาย
เพราะว่าคนนั้นหรือว่ามนุษย์นั้นจับมันไปทำไมนะคะ
กิน
เอาไปกินไปเชือดใช่ไหม
เอาไปเชื่อ
จับมันไปกินไปเชือดใช่ไหมคะ ฉะนั้นมันก็เลยวิ่งหนีสุดชีวิตของมัน
เชื่อคืออะไรเหรอครับครู
ทั้งวิ่งหนีทั้งร้องใช่ไหมคะ ในขณะที่มันกำลังเป็นไงไปไปเดินอยู่กับฝูงแกะใช่ไหม แกะเห็นแล้วแกะก็หัวเราะโอ้ยแค่นี้เอง แค่มนุษย์จับแค่คนจับเนี่ยจะอะไรกันนักกันหนา ยืนนิ่งๆเหมือนพวกฉันเนี่ยนะเวลามนุษย์ก็จับพวกฉันบ่อยเหมือนกันเลย ไม่เห็นพวกฉันจะต้องร้องตกอกตกใจใช่ไหมคะ อืม นี่คือความคิดของแกะไง นะหมูก็เลยบอกว่าไงนะ หมูก็เลยบอกว่า ก็ใช่สินะเขาจับฉันเนี่ย จับแล้วเนี่ยเขาจะไปโรงเชือดเนี่ยเขาจะกินเนื้อของฉัน อ่า ส่วนพวกเธอเขาจับเสร็จแล้วเขาก็เอาแค่ แค่อะไรคะ
ขน
อ่าเขาเอาแค่ขนใช่ไหมคะ อ่าเขาก็จะเอามีปัตเตอร์เลียนแล้วก็ไถนะคะ ขนออกใช่ไหมคะ แล้วเอาขนไปทำพวกเครื่องนุ่มห่ม ไม่ว่าจะเป็นเสื้อขนแกะ หรือว่านะคะ เป็นผ้าห่มหรือเป็นอะไรก็ว่าไปนะคะ ฉะนั้นนะนิทานเรื่องนี้ก็เลยสอนให้รู้ว่านะเธอใครก็แล้วแต่นะนะอย่าคิดว่าคนอื่นจะคิดเหมือนตัวเอง อย่าเอาความคิดของตัวเองไปตัดสินคนอื่นนะคะ ในสภาวะการแบบนั้นเนี่ย หมูมันต้องหนีสุดชีวิตใช่ไหมคะนะความคิดของหมูคือทำยังไงก็ได้ ฉันต้องรอด ฉันต้องรอด ฉันจะต้องหนี แต่ความคิดของแกะก็บอกว่าหนีทำไม ในเมื่อคนเขาก็จับเฉยๆ อย่างนั้นนะคะอ่ะดูถัดไปนะดูคุณคุณหญิงแคปหน้าจอก่อน คุณหญิงแคปหน้าจออีก หนึ่ง สอง สาม อ่า เดี๋ยวเก็บงานแป๊บหนึ่งนะคะ จะได้มีภาพเพราะว่ามีภาพเพื่อนที่เพิ่งเข้ามาอีก อ่า ดูเรื่องต่อไปไหม ดูเรื่องต่อไปไหมคะ ว่านอกจากแกะกับหมูแล้วเนี่ยนะคะ จะมีเรื่องอะไรบ้างนะคะ ให้กับนักเรียนฟังอีก อ่า มาดูต่อไป ฟังนะ ฟังนะคะ อ่า เดี๋ยวนะ อ่า ครูหลิงต้อง share screen แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง อ่า share screen กลัว อ๋อ โอเค เสียงมันออกแล้ว เสียงมันออกแล้วนะคะครูหลิงกลัวเสียงมันไม่ออก อ่า ฟังต่อไป นิทานเรื่องนี้เรื่องอะไร
ทานอีสปเรื่องแม่ปูกับลูกปู
ฟังให้ดีนะ
เมื่อน้ำทะเลลดลง แม่ปูก็นำขบวนลูกปูออกหากินตามชายหาด แม่ปูเห็นลูกๆเดินเฉไปมาวุ่นวายไม่เป็นระเบียบก็พูดขึ้นว่า โอ้ย ลูกๆจ๋าทำไมเดินโยเยไปมาอย่างนี้ล่ะ เดินให้ตรงทางหน่อยสิ จะได้หากินเร็วๆ เดี๋ยวน้ำทะเลขึ้นก็หนีไม่ทันหรอก ลูกปูจึงพูดขึ้นว่า
แม่จ๋า ถ้าอย่างนั้นแม่ช่วยเดินตรงๆให้เป็นตัวอย่างให้พวกเราดูหน่อยสิจ๊ะ
เมื่อแม่ปูเดินให้ลูกปูดู แม่ปูเองก็เดินเฉไม่ตรงทาง โยเยไปมาตามธรรมชาติของปู แต่แม่ปูกลับไม่รู้สึกตัวเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงทำตนให้เป็นตัวอย่างก่อนจะสอนให้ผู้อื่นทำตาม
อ่า เป็นไงคะ นิทานเรื่องนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ให้รู้ว่าอะไร แม่ปูมองเห็นลูกปู เอ๊ะทำไมลูกถึงเดินไม่เป็นระเบียบ
เดินเฉียงไปมา
เดินเฉไปเฉมา เลยบอกลูกว่าไงนะ
เดินให้ตรงไหน
เออ เดินให้ตรงๆหน่อยสิลูก ทำไมเดินไม่เป็นระเบียบน่ะ
แล้วลูกก็บอก
เดินตามมาแบบตรงๆหน่อยใช่ไหมคะ
แม่ว่า แม่ลอง
อ่า
เดินตรงที่หน่อยค่ะ
นักเรียนนักเรียนคิดว่าไงนักเรียนคิดว่าการที่ลูกปู
เราจะเดินไปเดินมาเฉียงไป
การที่ลูกปูเดินเฉไปเฉมาแบบนั้น เพราะว่าลูกปูเดินตามแบบของใครคะ
ปูแม่ปู
แม่ของแม่
อ่าเดินตามแบบของแม่ปูใช่ไหมคะ แสดงว่าแม่ปูเดินให้ดูก็คือด้วยธรรมชาติของปูมันจะเดินแบบไม่ตรงใช่ไหมคะ เดินเฉไปเฉมา แม่ปูพูดง่ายๆว่าแม่ปูไม่เคยสังเกตตัวเองไงนะคะ ไม่เคยสังเกตตัวเองว่าตัวเองนั้นนะคะ เป็นตัวอย่างแบบไหนใช่ไหมคะ ไม่เคยสังเกตตัวเองเลย ดังนั้นนะคะนักเรียนนะ เขาถึงบอกว่านะ เอ่อ ในเรื่องคติพจน์นั้นก็คือว่านะ ให้เราเนี่ยนะคะ เป็นตัวอย่างที่ดีก่อน ก่อนที่จะไปสอนคนอื่นนะคะ เป็นตัวอย่างที่ดีก่อน เช่น สมมุติว่าจะบอกนักเรียนว่า นะ นักเรียนคะ นะ นักเรียนให้นักเรียน อ่า ตื่นแต่เช้านะ นะ ตื่นแต่เช้า มาโรงเรียนแต่เช้า แต่ถ้าครูมาโรงเรียนสาย แสดงว่าเป็นตัวอย่างที่ดีไหมคะ แบบนั้น เดี๋ยวนักเรียนก็จะบอกว่า โอ้ย ครูก็มาโรงเรียนสายนี่นาใช่ไหม
ไม่มีวัน
อ่า
ไม่
แต่นักเรียนเป็นไงคะ
มี
แต่นักเรียนมาโรงเรียนนักเรียนจะเห็นคุณครูยืนอยู่ที่หน้าประตูทุกๆวันแล้ว คุณครูทุกท่านจะอยู่ประจำจุด แสดงว่าเป็นไงคะ เราก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับนักเรียนว่า ถ้านักเรียนมาแต่เช้าใช่ไหมคะ นะ เราก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนทันนะคะ นะ ทำกิจกรรมอื่นๆทันนั่นเอง อ่า เดี๋ยวลองเอา ลองเอา เอ่อ ตัวอื่นที่มันเป็นภาพด้วยเนาะนะคะ ตัวอื่นที่มันเป็นภาพด้วยนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ผมจะให้นักเรียนดู อ่า ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง คุณหลิงนะคะ อยากให้นักเรียนได้ดู วันนี้ของเราเป็นเรื่องปฐมนิเทศนะคะ คุณหลิงก็อยากให้นักเรียนได้ดูใน ในส่วนของอะไรนะ ดูในส่วนของ อ่า ในเรื่องของคุณธรรมเยอะๆนะคะ วันนี้ อ่าเราจะมาดูเรื่องเด็กเลี้ยงแกะกันค่ะ เดี๋ยวนะ
ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีเด็กเลี้ยงแกะอยู่คนหนึ่ง ในทุกออกไปกินหญ้าที่เนินเขาใกล้ชายป่าแล้ว ก็จะต้องนั่งเฝ้าเพื่อคอยปกป้องให้พ้นจากการเป็นจะน่าเบื่อหน่าย เมื่อเขาจะต้องทำทุกวัน จะต้องทำอย่างเดิมซ้ำๆ จำเจและหลีกเลี่ยงไม่ได้ เขาจึงรู้สึกเบื่อหน่ายอย่างเป็นที่สุด จึงคิดว่าหาเรื่องสนุกๆทำให้คลายเครียดและเกิดความสนุกขึ้นมา ซึ่งด้วยเสียงอันดัง พร้อมทั้งวิ่งตระหนกตกใจเข้าไปในหมู่บ้าน ปากก็ร้องตะโกนโหวกเหวกไปตลอดทางว่า ช่วยด้วยจ้า ช่วยด้วยจ้า ช่วยด้วย หมาป่ามันกินแกะของฉันแล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วย
อ่า เอ๊ะทำไมครูหลิงไม่ให้ดูจนจบ เพราะอะไรคะ เพราะเรื่องนี้นักเรียนเรียนบ่อยแล้ว นักเรียนรู้จักแล้วใช่ไหมคะ ไหนใครไม่รู้จักเด็กเลี้ยงแกะยกมือ ใครไม่รู้จักณัฐพลณณณัฐพิมลทำไมไม่เปิดกล้อง พงศธร เออได้บอกแล้วเนี่ย
ขอโทษค่ะ มันกล้องติดติดดับดับ
อ๋อเหรอคะไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นนะนิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะเนี่ยนักเรียนเคยได้ได้ได้ฟังบ่อยมากนะนักเรียนสรุปให้ครูหลิงฟังเลยละกัน เด็กเลี้ยงแกะคนนี้เป็นเด็กดีหรือเด็กไม่ดีคะ เป็นเด็กไม่ดี
ไม่ดี
ไม่ดีเพราะว่าเขาชอบทำอะไร
โก
เขาทำอะไรคะ
ลืน
อ๋อเขาเขาพูดโกหกใช่ไหม
ชาวบ้าน โกหก
คนพูดโกหกครั้งแรกเนี่ยไปโกหกนะชาวบ้านวิ่งมาช่วยใช่ไหมคะ แต่ไม่เห็นนะไม่เห็นเอ่อหมาป่านะเด็กก็หัวเราะนะแต่หลังจากนั้นอ่ะนึกสนุกอีกก็เลยไปตะโกนร้องอีก เป็นไงคะ ชาวบ้านก็วิ่งมาอีกชาวบ้านยังเชื่อ ก็หัวเราะชาวบ้านสนุกจังเลยนะพอครั้งที่สามหมาป่าเข้ามาจริงๆ เป็นไงคะ มีใครเชื่อเขาไหมนักเรียนว่า มีไหมคะ
ไม่ค่ะไม่มี
ไม่มีใครเชื่อ ใช่ พอไม่มีใครเชื่อสุดท้ายหมาป่าทำยังไงคะกับแกะ
ไม่ กินไก่ เอ้ยกินแกะ
เออหมา หมาป่าก็เลยกินแกะจนจะหมดเลยใช่ไหมคะ เออ นี่แหละ นิทานเรื่องนี้ก็จะสอนให้นักเรียนรู้ว่านักเรียนต้องเป็นคนโกหกไหมคะ หรือว่าต้องเป็นคนพูดความจริง
พูดความจริงค่ะ
ใช่ค่ะ นักเรียนต้องเป็นคนพูดความจริงนะลูกนะ ความจริงเขาบอกว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย หมายความว่าอะไร ไม่ใช่ว่าความจริงเนี่ยเมื่อเราพูดไปนะคะ ความจริงยังไงมันก็เป็นจริง เราจะไม่ลืม เราจะไม่หลง แต่ถ้าวันนี้โกหก พรุ่งนี้โกหกอีกเรื่องหนึ่ง มะรืนโกหกอีกเรื่องหนึ่ง มนุษย์วันถัดไปโกหกอีกเรื่องหนึ่งนะคะ พอมีคนมาถามว่า เอ้ย วันเนี้ยเธอพูดเรื่องอะไรนะ อ้าว ฉันจำไม่ได้ว่าฉันโกหกเรื่องอะไร เห็นไหมคะ นะ ต่อไปก็จะกลายเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อถือ นะคะ ฉะนั้นเด็กๆของนักเรียนต้องเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ เป็นคนที่กล้าพูด กล้าทำ พูดจริง ทำจริงนะคะ นะ แต่การพูดและการทำจริงนั้นจะต้องเป็นเรื่องที่ดี โอเคนะคะ เอาล่ะ นะ ครูหลิง วันนี้ครูหลิงจะยังไม่ จะยังไม่ เอ่อ ไม่สอนเรา เรา หนักนะคะ ก็นักเรียนก็จะได้ดูนะ มีรู้แล้วว่า อ่ะ ฉันจะต้องเรียนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะ เรื่องอะไรบ้าง หัวข้ออะไรบ้างไปแล้ว แล้วก็ให้นักเรียนดูในส่วนของนะคะ นิทานอีสปนะคะ สองสามเรื่องและนะคะ เอาละ สำหรับวันนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยเจอเจอกันใหม่นะคะ โอเคนะ นะคะ แล้วเราค่อยเจอเจอกันใหม่ในคาบถัดไปนะคะ เจอกันวันจันทร์เลยนะลูก ตอนเช้ามารีบดูแลตัวเองให้ดีนะคะ เข้าห้องนงห้องน้ำให้เรียบร้อย แล้วก็เตรียมมาเข้าโฮมรูมตั้งแต่เช้านะคะ เรียนนะคะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์นี้ขอให้มีความสุขทุกคน แล้วก็ทำงานส่งให้เรียบร้อย โอเคไหมคะ แล้วเจอกันอาทิตย์หน้าค่ะ สำหรับอาทิตย์นี้ขอให้นักเรียนมีความสุขทุกๆคนค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายลูก